สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า ทาง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลเอ็นหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวนะครับ อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ 08136597 0816055237 นะครับและอีกเบอร์นึงนะครับผม 0986232342 นะครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดู รถไถนะครับผมเป็นโซรินยันม่านะครับผม26แรงคันนี้นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆครับผม กิ๊บๆครับคันนี้ ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหานะครับ รถขนาดย่อมๆเล็กๆนะครับผม คันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนครับ เป็น26แรงโซลินนะครับผม ภาพสวยๆครับ เดิมๆครับผม ด้านหลังเนียนๆครับ มีผานให้1พวงนะครับผมเป็นผาน5ครับผม ของ CMT นะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหา รถเล็กๆย่อมๆนะครับผมยันมาโซลินคันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนครับผม คันนี้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมยันมาโซลินคันนี้นะครับ มาในราคา 275,000 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ 275,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม อ่ะ ข้างครับนะครับ รถเล็กๆราคาเบาๆครับผมคันนี้ สภาพเดิมๆสวยๆครับกิ๊บๆเงียบครับ เครื่องเดิมๆครับผมไม่หอนไม่เกงนะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผม กำลังมองหารถเล็กๆนะครับ ร้านบสอนำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผมสำหรับโซรินคันนี้นะครับผมย้ำอีกครั้งครับผมรถคันนี้มาในราคา 275,000 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ ติดต่อสอบถามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านไม่ได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ร้านบสอนอัมพรแทรกเตอร์ channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ